มาไหมครับ
ก็ไม่ได้
เนี่ยอย่ามา
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
คนญี่ปุ่นเขาไม่ใช่เขาไม่ค่อยให้ใคร
อ๋อ
เออ
ทำไมงั้นนะจะเหลือเหรอเนาะหน้าตาอย่างเงี้ยเนาะ
แต่จริงๆไม่ใช่จริงๆภาพนี้ไม่ใช่เพราะว่าเราเจอเดินเดินสวนแบบผู้หญิงน่ารักน่ารักนะไม่ใช่
อืม เพราะว่าอะไรครับ
คือจริงๆเนี่ยเพราะว่า ผมกำลังมองอยู่ว่าไอ้ฟิลเตอร์ที่ผมทำหล่นไปเนี่ย มันหายไปกับน้ำตก
พี่ผมถามจริงเวลาพี่มองหาของพี่ต้องเกรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เกรงมาก
อ่ะสมมติกระเป๋าตังค์ตก
เอาจริง
แสดงว่าตอนนี้ เราใช้ชีวิตกันเกรงๆมากเกินไปแล้วแล้ว แล้วเราเราอยู่กับหน้าจอกับ ไอ จี กับ Facebook มากเกินไปแล้ว
คือวันนั้นเป็นวันที่ผมทำของตก
จริงๆเหรอนี่คือจริงๆปะเนี่ย
ผมจะถ่ายรูปน้ำตกรูปหนึ่งแล้วผมก็เดินเข้าป่าไปแล้วผมก็กระโดดข้ามไปเหยียบที่ หินก้อนหนึ่งที่อยู่ตรงกลาง
อือฮึ
นึกออกไหมครับเวลาถ่าย landscape เนี่ยมันต้องถ่ายให้แบบจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนน้ำตกจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของมัน
ครับ
ปรากฏลื่นครับ
อะไรตกครับ
ฟิลเตอร์ข้างหน้าตกไป ที่เป็นแผ่นนะฮะราคาก็เบาๆเซตหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าบาท
อ๋อ เออ
ใช่ทุกวันนี้ก็เลยพยายามที่จะตอนนั้นพยายามจะไปหานะ
อือฮึ
ถอดรองเท้าตัวเองเอาขาลงไปแย่
เจออะไรครับ
อากาศมันศูนย์องศาครับ
โอ
แล้วน้ำก็โคตรเย็นเลยนะก็เลยเอามือแหย่ไปแป๊บหนึ่งก็ไม่เป็นไร
้
นะเดี๋ยวไปขอแม่ใหม่ก็ได้
โอ้โชคดีที่หม่าม้าใจดี
แต่มาร์กก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะพูดถึงฟิลเตอร์อะไรเหรอกระจกรถ ไม่ใช่
ก็ตามเรื่องตามราวกันไปอ่าเป็นรูปอ่ารูปสุดท้ายแล้วมีอีกสักรูปไหมอีกสักรูปไหม
เปลี่ยนเรื่องดีกว่าอะไรเนี่ยนี่ไม่ใช่ อ่านี่รูปหนึ่งเหรอ หมดไหมหมดเถอะนะ จะได้เข้าสไลด์ผมไง อ่า
หมดแล้ว
เพราะต่อไปจะเป็นสไลด์ที่ผมอุตส่าห์ทำมา
จริงป่ะ
อ่ะยังไม่ถึงอีกเหรอ
อ๋อไม่คือเขาถามเขาถามเขาบอกว่าใครถามว่าเนี่ยคือ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ผมว่าเป็นผมว่าเป็นคำถามของพี่ตุ้มนี่แหละ
คืองานนี้นะฮะทุกคนจะสงสัยว่าทำไมเนี่ยพิธีกรถึงดูงงๆเพราะว่าพิธีกรพยายามสื่อความหมายจาก
ใช่
organizer คนนี้อยากรู้อะไรเลยพยายามจะถามผมให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องไม่ผิดนะฮะน้องไม่ผิดนะ
ขอบคุณครับพี่
น้องไม่ผิดคนผิดคนนี้นะฮะใช่
คือเขาให้ผมมาถามว่า
พี่รุจ
พี่รุธ
มีสเปคแบบไหน
เอ้ยพี่แล้วผมทำงานอะไรอ่ะ
อ้าวเออ
พี่เหลือไว้ให้ผมทำงานบ้าง
เอาใหม่
เอาใหม่ห้าสี่ลืมนะลืมห้าสี่สามสองลืม
แป๊บนึง ทุกคนหลับตาลงครับ เอ้ย
อืม
หลับตาก่อน นับหนึ่งสองสามสี่ห้าตะกี้นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
อ่ะ ไม่มีครับอ่ะพี่รุธครับเนี่ยคือผมอ่ะดูรูปพี่รุธแล้วผมมาสงสัยมากเลยทุกครั้งที่พี่รุธแบบเอ้ยทำไมต้องตามหาตามหาคนนู้นทีตามหาคนนี้ที
ถูกต้อง โทษนะไอเสียงแบบแบบนี้เนี่ยไม่เอาได้ไหม มันดูวัยรุ่นไปอ่ะเออ
ก็ได้ครับพี่
เออแบบ
คือ
ต้องตามหาตามหาตามหาอยู่นานมาก
เออ ที่ที่พี่รุธตามหามาตลอดเวลาเนี่ย
เออมันเป็นยังไง
มันเป็นยังไงเหรอครับสเปคในฝันของพี่รุธจริงๆแล้วเนี่ย
เป็นผู้หญิงมีหาง
มันต้องเป็นแบบไหนอ่ะพี่ต้องบอกผมให้ได้นะ
อะไรอย่างนี้เหรอ แต่ผมตอบไม่ได้
ทำไมอะครับ
เพราะวันนี้เรามีคนตอบแทน
ใครเหรอครับ มาม่าเหรอครับ มาม่าครับ ถ้ามาม่าจะต้องมีลูกสะใภ้สักคนหนึ่งเนี่ยมาม่าอยากได้แบบไหนอ่ะ มาม่าบอกผมที ผมไม่เป็นนะครับ ไม่ใช่ผมว่าผมไม่ใช่ผมอยากเป็นแต่หมายถึงว่าบอกให้คนอื่นหน่อยครับ
เดี๋ยวหมาจะมาขึ้นมาต่อข้างบนหรือจะหยุดหยุดจะอยู่ตรงนั้น
คือหมาม้ามีลูกสะใภ้มาสองคนแล้วนะ
เหลือคนเดียวแล้วไหม
อืม นั้นพอแล้วไหมครับ
อ๋อสองคนสองคน
เหลือรุจคนเดียวที่ยังไม่มี
อ๋อ
อ๋อ เขาจะบอกว่าหาไม่ได้ไง
ไม่ใช่
เออ
งั้นไม่ต้องหาแล้วเนาะหมาม่าเนาะ
ไม่ใช่
ครับ
เขาหายาก
ทำไมอะครับ